เออฮะ อืม อืม แค่นั้นแหละเขาร้องอ่ะ
จะลืมตาแล้ว
ลืมแล้วนะลืมตาแล้ว
หลับ
หิวแน่เลยอะดูดปากชัวร์ๆออกมาได้หลายชั่วโมงแล้วอ่ะ เออ
ชอบเยอะ
เล็บอ่ะเล็บอ่ะให้เจ๊ไปซื้อแค่เล็บมาตัดเลย ดูเล็บเขียวมาเลยอ่ะ
ยัง
อืม ลืมตาแล้ว
อืม
เออแต่ลืม
ลืมละลืมตา ลืมตาค้าง
เบิกไม่ได้
เบิกไม่ได้เหรอ ประกันสังคมอะนะ
อ่ะทำไม
อ้าว
บอกมีบัตรทอง
พอเราตัวเราใช้ของเราก่อน แสดงว่าให้ใช้สิทธิ์ของเราก่อนเขาไม่ให้ใช้สิทธิ์
เขาไม่ใช้ ถ้าใช้บัตรทองต้องไปโรงพยาบาลมาเปิด
อ๋อ
ต้องส่งมาโรงพยาบาลมาเปิด
เอาต้องจ่ายสดเอาใช่ไหมจ่ายสด
แต่ส่วนเราไปเบิกประกันสังคมแจ็คเบิกได้
อ๋อเหมือน
ได้เหรอ
ได้อาจจะเบิกเองนะจ่ายไปก่อนแล้วไปเบิกเองให้แจ็คไปเบิก
เราจ่ายไปก่อน
อันนี้ก็ต้องรับน้ำเสริม
ไม่มีคนเลย เอาไปซื้อนมมาฝากยังกินไม่ได้หรอกเก็บไว้ก่อน
ลืม
ขอบคุณมาก
หิวเมื่อคืน
ลืมตานะว่า
เจ๊เป็นสำลีอ่ะเจ๊เอา
อ๋อ
สำลีไปเช็ดก้นให้ลูก
ก็ตัวสันดีไม่มีเหรอ
ผมไม่ได้มา
อ้าวเห็นมันจะจัดของรู้อยู่อย่างนี้
อ้าว ไปซื้อเลยเซเว่นน่ะเพราะว่าเดี๋ยวต้องเช็ด
มีแต่ผ้าเช็ดก้นแล้วก็กล่องอ่ะ
ตรงไหนอะ
ในกระเป๋าของเราใบมาปะล่ะ
เซเว่นก็มีขาย
กระเป๋าเหรอ
มีกระเป๋าสองใบอ่ะ
ตรงไหนอะ
ใบสีฟ้าอยู่ในตู้เสื้อผ้ากับอันนี้ไง
เหรอ
มีสองใบ
นี่เอาผ้าล้างผม
เรารู้อยู่ในนี้หมดเดี๋ยวซื้อเล่นก่อนดีกว่า
นี่เขาเดี๋ยว
เฮ้ยลืมตาแล้ว
ลืมตั้งนานแล้ว
ลืมตาแล้ว
นะ
ขายไปหมดแล้ว
ที่เขาก็เอา
นะ
เดี๋ยวไปส่งเอา
ก็อย่าลืมไปจ่ายค่ามันเพิ่ม
เอ้ย
ไงลูกชายข้าลืมตาแล้ว เก่งมากเลย เก่งมากเลยผมผ้าเราห่มดีกว่าผ้านี้มันไม่น่าห่มเลย
เหมือนน้ำหวานเหมือนคล้ายๆน้ำหวาน
นะไม่น่าห่ม แต่ค่ะ
มันไม่สู้อีกปล่อยใหม่
หนาวหนาว
เดี๋ยวฟังร่วงฟังร่วงใส่ไหล
หนาวหนาว จะตก
เห็นมันมีตันมาคอกูแหละ
เมื่อกี้ร้องเว้ย
นะ
แว่ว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 
โทรศัพท์เลย
หืม
โทรศัพท์
รู้ยังอ่ะ
โทรบอกที่ร้าน
บอกแล้วเราโทรหาเจ๊แล้ว เจ๊บอกว่าของ คุยไหมล่ะ
ไม่ลูก
ใส่คอ
ใช่ใช่หัวเนี่ย อ๋อ ตรงอื่นใช่
ที่ว่าดีตรงไหน
2 8 9
อันนี้เอาออกไหม